ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย ชีวิตเรานั้น ต้องดำรงอยู่ด้วยอาหาร ขาดอาหารสิบห้าวัน จากโลกนี้ไปยังไม่มีวันกลับ ว่ากันว่าอาหาร ไม่ต้องมาก อย่างสังสองอย่าง ปรุงด้วยความตั้งใจ เหมือนอย่างแม่ครัว หัวป่าของวัดไตรมิตรวิทยาราม ทุกคนปรุงด้วยใจนะ มีความสุขในการทำอาหาร ถวายพระคุณเจ้า ตามโครงการอิ่มบุญอิ่มท้องอิ่มใจปลอดภัยโควิด หลายๆคนถาม ทำไมอาหารอร่อย คือปรุงด้วยใจ ทุกคน ต่างชิม ชิมดูที่อร่อยไหม ชิมดูที่ น้ำ น้ำเป็นไงบ้าง รสพอดีหรือยัง ซึ่งในวันนี้ ทางเจ้าหน้าที่ ทำก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นไม่ได้ทำง่ายๆนะ ต้องประกอบด้วยความตั้งใจ ใส่ใจลงไป เหมือนแม่ครัวทุกคนใส่ใจลงไป และพยายามไปหาเครื่องเทศ บ้วยกัก เครื่องเทศก็มาหอม พริกไทยดำ เผ็ดละมุนละไม ยังมีไม้หอมนิดนึง เพื่อให้กลิ่นของมันเกิดความหอม รากผักชี รากผักชี แล้วก็ยังมีลูกผักชีอีกนะ ทั้งสองอย่าง ช่วยปรุงรสให้เกิดความหอม ผงพะโล้ ให้มีสีดำ แล้วก็ดูดี เติมไปด้วยเต้าหู้เต้าหู้ยี้ แล้วก็ใบเตย ให้หวานปลาแล่มปลาแล่มต้องมีอ้อยสด แต่ถ้าหากว่า ใช้เครื่องปรุง แทนผงชูรสก็ต้องใช้ซอส ฝาเขียว รสชาติรสชาติสุดยอดก็คือน้ำมันหอย แล้วก็กระเทียมดองใส่ไปนิดนึง จะใช้เครื่องประกอบเครื่องเคียงอะไรบ้างมีหมูคั่วตับ มีลูกชิ้น ซึ่งเจ้าภาพในวันนี้ ท่านอยู่วัดไตรมิตรวิทยารามตั้งแต่เป็น เด็กนักเรียน อยู่กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระวิสุทธาธิบดี ท่านเป็นบุตรชายคนโตของพลตำรวจตรี สัญชัยชวาลวิวัฒน์ ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น มีแบบแผนแบบอย่างแบบฉบับ ในวันนี้ท่านเป็นนายกสมาคมศิษย์เก่าวัดไตรมิตรวิทยาราม นอกจากนี้ยังมีสมาคมศิษย์เก่าวัดไตรมิตรร่วมเป็นเจ้าภาพด้วย ทั้งหมดทั้งมวลศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพ ยิ่งไปกว่านั้นก็คือว่ามีคุณวิโรจน์ตรงต่อกิจ แห่งบริษัทนครหลวงเทคโนโลยีจำกัด ศิษย์ผู้มีความกตัญญูกวิกตเวที อาศัยร่มไม้ชายคาของวัดไตรมิตรวิทยาราม ไปประกอบสัมมาชีพแล้ว ก็ยังระลึกถึงวัด เหมือนกับคนวัดไตรมิตรวิทยารามทุกคน สมาคมศิษย์วัดยังคิดถึงวัด ต้องขออนุโมทนาสาธุเป็นที่สุด นอกจากนี้แหละ ลูก ของคุณแม่มัลลิกาไพบูลย์สมบูรณ์ นามว่าด็อกเตอร์จันทรแสงสุวรรณวาว แห่งบริษัทนีโอเอ็กซิบิทจำกัด ทำบุญให้แม่ทุกวันเลย วันนี้แม่ผ่าผ่าเข่าเรียบร้อย ไม่เจ็บ เหมือนอย่างที่คิดสบายสบาย ด้วยบุญบารมีนั้นแม่มัลลิกาไพบูลย์สมบูรณ์ แม่ยานางของบริษัทนีโอเอ็กซิบิท ต้องหายดีอย่างแน่นอน สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจัง ขอบุญ ที่คณะเจ้าภาพ มีพลตำรวจตรีโชติชวาลวิวัฒน์ สมาคมศิษย์เก่าวัดไตรมิตร คุณวิโรจน์ตรงต่อกิจ บริษัทนครหลวงเทคโนโลยีจำกัด และคุณแม่มาริกาไพบูลย์สมบูรณ์ ซึ่งเป็นเจ้าภาพในวันนี้ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น ถูกปาก อิ่มท้องอิ่มใจ เพราะทุกรูป ทุกท่าน มาขอทั้งน้ำก๋วยเตี๋ยวน้ำก๋วยเตี๋ยวแห้งและบางรูปก็เพิ่มอีกหนึ่งชาม บุญดังกล่าวนั้นจงบังเกิดขึ้นกับเจ้าภาพทุกท่านทุกคน ทิวิปิปัสสะพะเงินทองไหลมานะชาลีตี